สวัสดีครับผมนายสัญกฤศ นุชชำนาญนะครับเลขที่6ครับผม
ผมนายทิติทิพลาครับเลขที่11ครับ
วันนี้ผมจะมาสรุปอ่านเรื่องครับสรุประบบขับถ่ายนะครับระบบขับถ่ายมันเป็นกระบวนการที่ร่างกายเนี่ยกำจัดของเสียและสารพิษที่ไม่จำเป็นออกจากร่างกายเนี่ยเพื่อรักษาสมดุลและความแข็งแรงของระบบต่างๆในร่างกายโดยแบ่งเป็นระบบต่างๆดังนี้หลักๆเลย
หนึ่งนะครับระบบปัสสาวะนะครับ <coughs> หน้าที่หลักของระบบนี้คือการกรองของเสียจากเลือดและกำจัดออกทางปัสสาวะ อวัยวะที่สำคัญนะครับไตทำหน้าที่ กรองเลือดกำจัดของเสีย ยูเรีย และควบคุมสมดุลของน้ำและแร่ธาตุ ไต นำปัสสาวะออกจาก เอ้ย นำปัสสาวะจากไตไปสู่ กระเพาะปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะนะครับเก็บปัสสาวะ ก่อนจะขับออกท่อปัสสาวะ เป็นทางออกของปัสสาวะสารที่กำจัดออกไปนะครับของเสีย ที่ละลายในน้ำเช่นยูเรียแอมโมเนียและเกลือครับ
ใช่ครับอันที่สองนะครับผมครับระบบขับถ่ายอุจจาระ อุจจาระเนี่ยเป็นการกำจัดของเสียที่เหลือจากกระบวนการย่อยอาหารครับอวัยวะสำคัญเนี่ยมันก็มีลำไส้ใหญ่ครับดูดซึมน้ำแล้วก็เกลือแร่ที่เหลือและเปลี่ยนกากอาหารเนี่ยให้กลายเป็นอุจจาระเลยนะครับผมไส้ตรงเนี่ยก็เอาไว้เก็บอุจจาระก่อนขับถ่ายเอาไว้เก็บขี้นะครับทวารหนักนี่ก็ ไปทางออกของขี้ครับเอาไว้ขี้ครับสารที่กำจัดออกเนี่ยก็พวกกากอาหารเซลล์ที่ตายแล้วหรือจุลินทรีย์นะครับก็คือขี้ของเราเนี่ยนะครับผม
สามนะครับ ระบบทางเดินหายใจนะครับ หน้าที่หลักคือการแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยการกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกระบวนการเผาผลาญพลังงานนะครับ อวัยวะที่สำคัญนะครับปอดทำหน้าที่กำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือดผ่านกระบวนการหายใจ หลอดลมนะครับ ทางเดินของ อากาศเข้าสู่ปอดจมูก กรองและปรับอุณหภูมิของอากาศ สารที่กำจัดออกครับคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำที่เป็นไอน้ำครับ
เอา ข้อสี่นะครับผมเฮ้ยระบบผิวหนังเนี่ยทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียบางส่วนผ่านต่อมเหงื่อครับผม ก็ไว้สำคัญนะครับของระบบนี้ก็คือต่อมเหงื่อเลยครับขับเหงื่อที่ประกอบด้วยน้ำเกลือแล้วก็ของเสียครับเช่นยูเรีย ครับแล้วก็มีผิวหนังครับทำหน้าที่ในการป้องกันสิ่งแปลกปลอมเพื่อ ช่วยให้ระบบช่วย ระบายความ